อันนี้คือทางมาจากบ้านหมาค่ะพี่น้อง ก็เป็นหน้าห้องน้ำเด้นี่ นี่แหละหน้าห้องน้ำของพี่นี่ดอกไม้สวยมาก ตรงนี้ดอกไม้สวยมากเหมือนกันค่ะพี่น้อง อันเฮียนหลังนี้เป็นเฮียนออกกำลังกายแล้วก็ห้องน้ำติดกันค่ะพี่น้อง เป็นบ้านออกกำลังกาย หลังนี้ก็8 คูณ 6ค่ะพี่น้องค่ะ หลังนี้8 คูณ 6ค่ะ ทำเสร็จได้1 ปีแล้วค่ะพี่น้อง ดอกไม้พี่นี่ปลูกเองหมดเด้อค่ะพี่น้อง ดอกไม้ปลูกเองหมด หน้าบะหน้าอันหน้าหมองหอออกกำลังกาย เวลาแขกไปไทมาก็เข้าห้องน้ำหม่องนี้ละจ้ะพี่น้อง เวลาแขกไปไทมาก็เข้าห้องน้ำหม่องนี้ พี่นี่บ่ให้เข้าในบ้านแล้วค่ะ เพราะว่ามันบ่ดีเนาะพี่น้องค่ะบ่อยากเว้า สวยมาก ดอกไม้สวยค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือดอกไม้อยู่ในร่มค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่กำลังสิเฮ็ดอันกำลังสิเพาะค่ะพี่น้องนี่ ดอกไม้ในร่มอยู่หน้าห้องน้ำค่ะ นี่ก็โอ่งหมองหมากินน้ำค่ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงปลาด้วยไม่ต้องซีเรียสเรื่องมันสิมียุงบ่มียุงค่ะพี่น้อง เพิ่งเอาอาหารให้ปลากินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่คือหน้าห้องน้ำบางทีก็มาไลฟ์สดตรงนี้เหมือนกันพี่น้องค่ะ ห้องน้ำพี่นี่อยากเบิ่งบ่คะห้องน้ำสาธารณะ ห้องน้ำสาธารณะจ้ะพี่น้องห้องน้ำเวลาแขกไปไทยมาเนาะค่ะเนาะนี่เวลาแขกไปไทยมาก็มานี่ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละ ห้องน้ำเวลาแขกมาก็เข้าห้องนี้ค่ะ พี่น้อง นี่ก็มีหม่องห้องอาบน้ำพร้อม อาบน้ำนำผู้เฮ็ดตายแล้วพี่น้องค่ะ ผู้เฮ็ดเสียชีวิตแล้ว นี่คือห้องน้ำรับแขกค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไปหมาขี้ดื้อค่ะ พี่น้องสวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับพี่น้องป้องไป
นั่น เขามาเล่นนำหมาซะก่อน เบิ่งอาหารหมาว่ามันเหลือบ่บ่เหลืออีหลีพี่น้อง อาหารหมาบ่เหลือ ดีใจเด้อนี่ บ้านของเขา Tu donnes à manger pour chien, chouchou.
Ouais.
ผัวเมียนขี้หมาพี่น้องค่ะ <laughs> ซิเฟีย C'est bon? Il y a plus?
Non, je crois que c'est bon.
เอาหมาคุยกันพี่น้องค่ะ หมาพี่นี่คุยกัน <laughs> มาแล้ว มาแล้ว มีความสุขแล้วมันเจ้าของบะเจ้าของมาหาเนาะพี่น้อง ยุงสี่เบิดมือพี่น้องค่ะหมาพี่นี่เนี่ยนะ ตัวหนึงเป็นของหลานค่ะพี่น้อง ตัวหนึงเป็นของพี่นี่แล้วบัดนี้ ตอนนี้พี่นี่เลี้ยงให้เขา เพราะว่าเขาบ่บ้านเขาบ่ได้ล้อม ไม่มีล้อมรั้วขอบชิดไหมคะพี่น้องก็เลยมาฝากไว้นี่ ก็ซ้ำเป็นหมาของพี่นี่เนี่ยแหละจ้ะ แต่ว่ายามพี่นี่บ่อยู่เขาก็ต้องดูแลเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่นสามีเอาเขาให้มาพี่น้องค่ะ อาหารสุนัขค่ะพี่น้องบางที่พี่นี่กะ หุงข้าวมื้อนี้พี่นี่สิเข้าอุดรค่ะ Tu peux filmer chouchou. Tu peux filmer à moi. เป็นยังไงก่อ เป็นยังไงก่อหมาเป็นยังไงก่อ มานี่ มานี่แอะอุ้มอุ้มอุ้มตัวใดอุ้มตัวใดอุ้มตัวนี้บ่อุ้มตัวนี้บ่ตัวนี้นักได้นี่ตัวนี้นักได้นี่ นี่ ตัวนี้นักตัวนี้บ่ดื้อปานใดตัวนี้ ตัวนี้ดื้อพี่น้อง ตัวนี้ดื้อ หึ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  มันมีความสุขแหละพี่น้อง <laughs> เออ นี่ ไปอุดรเฮา หืม <laughs> เดี๋ยวนำเขาจักหน่อยพี่น้องคะเพราะว่าจักหน่อยสิเขาอุดรบ่ได้อยู่นำเขามื้อนี้บ่ได้ปล่อยคือเก่า เพราะว่าบริเวณนี้ก็ประมาณนั้น15คูณนั่นคูณ10พี่น้อง ที่นี่15คูณ10 15 fois 10 ça chouchou ici à peu près. ประมาณ10เมตรคูณ15ค่ะพี่น้องกว้างอยู่ แล้วพี่นี่ก็สิเฮ็ดหลังคาเนาะค่ะเนาะ สิเฮ็ดหลังคาให้หมาค่ะพี่น้อง เฮ็ดหลังคาให้หมาแล้วหน้าฝนเขาก็สิบ่เปียกค่ะพี่น้องค่ะหน้าฝนหมาบ่เปียก นี่ล่ะที่นี่ก็สิเฮ็ดอันนี้ จ้างเพิ่นเที่ยเดียวเลยเพิ่นสิมาเฮ็ดอัน อู่รถกับมาเฮ็ดนี่แหละค่ะ หลังคาให้หมาค่ะ พี่น้องค่ะ
Mhm.
เออมานี่ดิมานี่ดิมานี่มานี่มามามานี่มานี่ตัวไหนตัวไหนตัวไหนหล่อตัวไหนสวยผู้หญิงเบิดเด้พี่น้องค่ะหมาแม่เบิดเฮ็ดมันแล้วพี่น้อง Femelle chien femelle femelle คือตัวเมียพี่น้องค่ะ ภาษาฝรั่งเศสเนาะ femelle ถ้าตัวผู้ก็ mâle ค่ะพี่น้อง ถ้าตัวผู้เขาเอิ้นว่า mâle ถ้าตัวเมียเขาเอิ้น femelle คล้ายๆ woman นั่นแหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าภาษาฝรั่งเศสมันอ่านคนละเสียงซื่อๆพี่นี่ว่าหมากินน้ำเฮ็ดน้ำไว้ให้เขากินโดยเฉพาะพี่น้องค่ะคันเฮ็ดต่ำบ่ได้เขาสิเล่น เขาสิเอาตีนจุ่ม เอาขึ้นสูงๆไว้ถ้าเขากิน Ça c'est bien นะชิว
Ouais, super.
เขามีกินมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างบ่เป็นห่วงเขาดอกค่ะพี่น้อง ถึงสิขังไว้มันก็กว้างอยู่พี่น้อง เพราะว่าย่านมันไปกวนย่านมันไปกวนนั่นเพิ่นอยู่หม่องเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ คลิปละค่ำก็บอกไปแล้วเนาะค่ะเนาะหมาเมียตัวเมียคือ femelle ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนพี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอะตอมอะตอมตาดิชาตาดิชาเฟ่สามีกับสวัสดีน้ำเนี่ยจ้า
สวัสดีครับพี่น้องปองปาย
สิให้เบิ่งเนาะบ้านเก็บของของเราค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าจักเมตรเนาะค่ะเนาะแล้วก็หนทางเข้าไปนี่ก็เป็นทางบ้านหมาค่ะพี่น้อง ทางบ้านหมาเนาะค่ะเนาะพี่นี่ถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะเขากำลังเงินเข้าดอกลูกเข้าดอก